เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoner War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็จะพาไปลงดันนะเพื่อนๆนะเป็นหลุมมิตินะครับในส่วนของจู่โจมมิติเนาะก็ขอบคุณน้องพีมากนะครับให้คำแนะนำมาเมื่อวานนะ เคลียร์ wave แรกๆไวๆนะครับนี่มันมีวิธีเคลียร์อยู่ทุกคนนะครับนั่นก็คือใครที่มีทีมดัสซิมนะครับที่ลงมังกรนะคุณเอามาเล่นได้เลยนะทีมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของทีมมันก่อนเนาะนะครับก็จะใส่วูฟนะเป็นไฟนะครับ3ไฟเลยเอาวูฟให้ออกตัวแรกนะครับเปิดเกาะแตกเนาะแล้วก็ ดันซิมน้ำทำการตีนะครับเหมือนกับในมังกรเลยนะครับ แล้วก็นกโยนกลับมาให้ดันซิมนะครับ แล้วก็เรียมนะครับผมเนาะทำการตี skill 3นะครับปิด job เรียบร้อย wave 1นะไวไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เขาต้องใส่ monster ทุกประเภทถูกไหมเราก็เลยต้องใส่นะครับตัวอะไรก็ได้นะ จริงๆใส่ตัวอะไรมาก็ได้นะครับใส่เป็นไฟ3ไฟเนาะคราวนี้ผมใส่เป็น เกาะแสงนะเพราะว่ามันเป็นสาย defense มานั่นเองนะครับเนาะก็เคลียร์ wave แรก wave ที่2นะครับเน้นมอนตีไวๆนะก็จะมีแนะนำนะครับ monster ตีไวๆ เนาะอันนี้เป็น monster 3ดาวหรือต่ำกว่านะครับมอนตีไวๆก็จะมีตัวนี้ครับผมนะกิมแสงนะครับทำ damage เลยนะเพื่อนๆนะก็ rune ที่ใส่ก็จะเป็น attack นะครับ crit damage แล้วก็ attack เนาะเอามาทำ damage นะเพราะว่า skill ค่อนข้างแรงนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของแม่มดแสงนะครับตัวพวกนี้เพื่อนๆสามารถ ทำทิ้งไว้ได้นะถ้าเกิดว่า ID เราไม่รู้จะทำตัวขั้น2ตัวไหนแล้วนะครับพวกตัวที่จำเป็นต้องใช้งานเนาะ ก็มาทำไว้ได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนะครับในส่วนของ หอมมืดนะหอมมืดเนี่ย ก็จะค่อนข้างเก่งนะครับในเรื่องของ การนะครับเพิ่มอัตรา crit เนาะนะครับแล้วก็ โจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นท่าตีหมู่นะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ ส่วนนะครับตัวอื่นๆที่เหลือเนาะก็จะมีนะครับเคาเกิลเอามาเกาะแตกแล้วก็เป็น lead นะครับใส่ไฟด้วยจะได้แรงแล้วก็อินุไฟนะครับเอามาลากเพื่อนนะเวลาที่เกิดว่าอินุฆ่าตายเนาะเอาอิโนไปเก็บตกนะครับฆ่าตายก็จะลากเพื่อนออกไปนะครับในส่วนของ wave 3เนี่ยสามารถใส่อะไรก็ได้นะเพื่อนๆนะที่มันมีตีทะลุ defense นะครับตัวแรกผมใส่เป็นอีฟิตนะครับ damage เนาะเอามาทำ damage ด้วยแล้วก็ล้าง debuff นะครับ buff แดงจากบอสด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวที่2นะครับก็จะเป็น นี่เลยครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเราก็จะเอามาทำการยิงนะฮะเปิดเกาะเนาะนั่งแล้วเปิดเกาะแล้วก็ยิงบอสนะครับเพราะว่า มันจะสามารถตีทะลุได้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะค้อนไฟนะครับใครที่ไม่มี monster ที่แบบว่าตีทะลุนะฮะก็นี่เลยครับ ใช้เป็นค้อนไฟก็ได้เนาะไปเอาเวก2มานะก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ rune ก็ใส่เป็นแรงๆไปเลยก็ได้นะเพื่อนนะก็จะเป็น defense นะครับผม crit damage แล้วก็ defense นะครับอันนี้ผมก็ใส่ผสมเนาะ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Phantom ไฟครับผมนะใส่เป็น crit dam แรงๆไปเลยนะครับ crit dam ผสมกับอะไรก็ได้นะครับ นี่พอดี rune ผมมี rune เลือดอยู่ก็เลยใส่เลือดมาด้วยนะหรือใครจะใส่เป็นไฟก็ได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็น ไลลี่นะครับผมเอาไว้มาคอยช่วย heal คอยช่วยล้างแล้วก็ buff ดาบเนาะไปเดี๋ยวไปดูการเล่นกันนะครับว่าทีมนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับผม ไปครับนี่ step ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ นี่นะครับอ่ะไหวไหมอีก wave แรกเคลียร์อย่างไวฮะ wave ที่2ครับผม นี่ปาดเข้า buff คีแล้วก็ปาดนะครับแล้วก็อินูล่างเนาะ เราต้องทำการนะครับ wave แรกไม่ควรจะตายนะแล้วก็ wave 2นะครับไอ้หลอดขี่ข้างบนเนี่ย ห้ามให้มันถึงฝั่งขวามือนะครับเราต้องเคลียร์ลูกน้องให้หมดนะครับโดยใช้ตัว damage หมู่เนาะก็จะช่วยให้ เร็วยิ่งขึ้นนะครับนี่แป๊บเดียวมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมบอสก็ เปิดโล่นะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรานะครับไม่มีตัวที่ตีทะลุเราก็จะตีไม่เข้านะแต่ว่าคอนไฟผมตีทะลุนะครับจากนั้นเนี่ยก็ประเคน damage ใส่ได้เลยนะเพื่อนๆนะใครที่ยืนไม่ไหวทนไม่ไหวนะครับก็อาจจะใส่เป็นวากาบอล แสงมาคอยช่วยหักดาบแล้วก็ลด damage ก็ได้นะครับนี่คือเลือดของผมเยอะนะ ยังเกือบตายนะครับเป็น Phantom ไฟเนาะโอ้โหดูดิดีนะอีฟิตล้างให้นะครับ อันนี้ก็ติดเกาะแตกไปนะแล้วก็ไอ้บอสนะครับ buff เกราะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง buff โล่นะสังเกตว่าถ้าเราไม่มีที่ตัวที่ตีทะลุ defense เข้านะครับตัวที่แบบว่าตีทะลุเกราะเข้านะมันจะไม่เข้าเลยเพื่อนๆนะครับ ก็เลยเป็นในส่วนของพวก Phantom ไฟ DK ไฟหรือว่าค้อนไฟเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับก็เรียบร้อยนะฮะ ผ่านไปอย่างไม่ยากเท่าไหร่เนาะนะครับหรือว่า Phantom ไฟใครที่ตายง่ายนะครับก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมก็ใช้ได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไปนะครับผมนาที14วิก็ถือว่าไวไหมเพื่อนๆนี่นะครับเราก็จะได้พวกอัญมณีทำลายเนาะนะครับ <laughs> ไม่ทำลายอัญมณีโบราณนะที่หายากๆนะครับก็มาลงดันนี้ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเรา test ทีมจนพอใจแล้วนะครับ นี่เลยทุกคนนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มได้เลยนะตรงนี้นะครับนี่กดฟาร์มได้เลยครับผมเดี๋ยวมานั่งดู นะครับ ทีมเราดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ AI ทำงานดีหรือเปล่านะเหมือนเมื่อกี้ที่เรา ลองใช้งานหรือเปล่านะครับแล้วก็ นี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับ เรียมถ้ามีก็ดีนะมาเป็น lead นะครับมันก็จะเพิ่ม attack ด้วยนะครับผมแล้วก็คอยปิดงานให้เรานะครับส่วนค้อนใส่มาให้ครบทีมนะครับใส่มาให้ครบทีมไม่เฉยใส่เอา rune ไฟแรงๆนะครับ skill หมู่เห็นไหม monster นะครับพวก monster 3ดาวไว้ขั้น2บอกเลยว่า damage นี้ไม่ได้แย่นะเอามาลงดันกันได้สบายนะครับ อ่ะปรับเกราะขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับผมแล้วยังไงครับนี่เห็นไหม snipe ควรออกตัวนะครับแรกๆเลยนะเพื่อเปิดเกราะนะครับแล้วก็ตามด้วยค้อนไฟนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ Phantom ไฟยิงนะครับ นี่พอเราโดน debuff แดงเข้าไปนะครับโอ้โหสังเกตว่า Phantom ไฟผมนี่ คือบางมากนะบางทีอาจ defense อาจจะน้อยไปด้วยนะแต่ว่า ใครอยากที่แบบ รู้สึกว่ามันตายง่ายอ่ะเดี๋ยวตาหน้าผมเปลี่ยนเป็น DK ไฟให้ดูไหม เดี๋ยวตาหน้าจบดีกว่านะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น DK ไฟให้ดูดีกว่านะครับว่าเผื่อว่าเพื่อนๆใครขี้เกียจปั้นเนาะหรือว่าใครที่มี DK ไฟนะมันค่อนข้างดีเหมือนกันนะ DK ไฟ skill 2นะก็ตีทะลุเหมือนกันนะครับ ก็ตีทะลุเหมือนกันแล้วก็ Phantom ผมยิงเข้าไป นะครับ นี่ฟิตมืดเนาะก็ไม่ตายนะเพราะว่าถึงบอสจะมี buff ดาบแต่ถ้าเกิดใครที่ตายนะครับแนะนำว่าใส่วากาบอลไปครับเอาชัวร์ดีกว่าเนาะ นะครับก็เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ นี่ครับชิลไหมฟาร์มกันได้ยาวๆนะทีมนี้1ทีมนะอันนี้1นาที20ก็ถือว่าเวลาโอเคนะรับได้เนาะแล้วก็อันนี้ไม่เอานะขายทิ้งไป นะครับเดี๋ยวเราเล่นอีกครั้งนะแล้วก็เปลี่ยน Phantom เป็น DK ไฟนะครับหรือใครที่มีพวก snipe มืด snipe ลมก็ได้นะแต่ผมว่า damage มันค่อนข้างเบาเนาะนะครับถ้าเทียบกับ Phantom ไฟหรือ Phantom มืดอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างได้อยู่นะ นะครับ DK ไฟครับผม stat ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะ work หรือเปล่านะครับผม ไปครับผมมา โอ้อันนี้ไม่ตายครับ อันนี้ไม่ตายแต่ wave แรกอย่าตายนะเพื่อนนะ wave แรกตายนี่ บอส damage รุนแรงเลยนะ <laughs> นะครับตีเข้าไปโอ้โหตายปะ เกาะก็ยังไม่ตายนกล้างไหมครับนกล้างไหม โอ้ยล้างทันนะครับผมดัสซิมตีเนาะแล้วก็ นะครับแต่รอบนี้จะช้านิดนึงนะเพราะว่านะครับ AI เรา skill ออกไม่ดีนะครับผมเนี่ย skill ไม่ดีเท่าไหร่ ก็มาลุ้นแล้วกันนะว่าแต่ ถ้าผ่านก็โอเคนะเรื่องของเวลาก็อาจจะมีสวิงบ้างเนาะนะครับตามเรื่องของ AI นะ ถึง wave 3แล้วครับผม wave 3ยังไงครับนี่ ต้องรอ skill 2นะ DK นะถึงจะตีเข้านะครับ แต่ก็บอกเลยว่า DK มันตายยากไงนะทีมเราจะได้เหลือครบทีมนะครับโอ้โห อันนี้ตีหรือสกิดนะครับเนี่ย <laughs> บางคนอาจจะแบบได้เห็นภาพได้ชัดนะครับว่าเฮ้ย ตกลงจะเอา DK ไปลงหรือว่า Phantom ไปลงนะครับก็ลองดูนะเพื่อนนะนี่นะครับ อันนี้คือ DK ตีนะครับถ้าเป็น Phantom เนี่ยคือเลือดหายเลยนะ หายแบบไปเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ขอนไฟนะก็โดนนะครับในส่วนของเกาะแตกก็ เบาลงนะโดนตีเบาลงนะครับนี่นั่งแล้วก็เปี้ยงเอาไปให้ครับผม นี่ เนี่ยนะครับมันเบากันเยอะเลยนะครับสำหรับDK ไฟเนาะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่ยังไม่ได้ปั้น Phantom แล้วจะลงดันนี้นะครับก็ค่อนข้างเชียร์นะ Phantom ไฟนะครับค่อนข้าง work มากแล้วก็โอเคเลยแหละนะครับผม ดีเลยนะเพื่อนๆนะดีเลยนะครับ แต่ไลลี่นี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดันนี้นะครับยากไหมหรือว่าง่ายไว้ดีคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับส่วนใครที่ใช้ทีมนี้อยู่นะครับก็ บอกกันบ้างนะว่าใช้แล้วโอเคไหมเนาะหรือใครที่จะทำทีมฟาร์มนะครับเพราะว่าจี้ส้มเหลือๆเนี่ยก็ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม